สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีที่คุณต้องได้รับแบบไม่มีเงื่อนไข ภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเนาะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์กันเลยนะคะ มาดูกันนะ คนเกิดวันศุกร์นะ ข่าวดีอะไรที่คุณต้องได้รับแบบไม่มีเงื่อนไข มาดูกัน โอ้ สวยอ่ะ ใบแรกนะคะ เป็นโอกาสที่เหมาะสม นะคะ บางคนนะได้จังหวะเหมาะในเรื่องของการบวชก็ได้นะคะ การบวช การประพฤติปฏิบัติธรรม มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมาะเจาะเหมาะสม มันถึงโอกาส มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบนี้นะคะ โอกาสอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วมันแตกต่างไปจากสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำอยู่ อย่างที่แม่หมอบอกแหละ บางคนได้บวชเลยนะคะ มันเป็นโอกาส แต่บางคนก็อาจจะ ได้เริ่มในเรื่องของการทำงานด้านอื่นๆก็ได้ด้วย เดี๋ยวมาดูขยายกันว่าเขามาบอกอะไรนะคะ โอกาสที่เหมาะสม มาบอกอะไร โอ้ ถูกต้องนะคะ ในเรื่องของการบวชนะคะ ในเรื่องของการบวชไพ่ อะไรนะ นักบวชหญิงมาเลย <laughs> นะคะ การเป็นแม่ชี การเป็นพระ หรือการเป็นสามเณรน้อยก็ได้นะคะ การประพฤติปฏิบัติธรรม การปลีกวิเวก สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้บวช แต่ถึงเวลาแล้วที่แบบต้องไปฝึกจิต หรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีคนชวนคุณหรืออะไรก็ได้แบบเนี้ย แล้วมันทำให้คุณต้องเข้าไปอยู่ในสังคมหรืออยู่ในวังวนนั้นๆนะคะ อันนี้คือบ่งบอกถึงการปลีกวิเวก หรืออีกอย่างหนึ่งบางคนบางท่านมันเป็นโอกาสที่เหมาะหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณ เช่นในเรื่องของการดูดวงแบบนี้ก็ได้นะคะ การดูดวงเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับอะไรพวกนี้ลึกลับได้หมดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มันเป็นโอกาส มันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆนั้นแบบนี้ก็ได้ ได้รับในเรื่องของการท้าทายฝีมือความรู้ความสามารถแบบนี้นะคะ มี3คทาขึ้นมานะ ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ความก้าวหน้า หรือวิธีการใหม่ๆ การขยับขยายการเติบโตแบบนี้นะคะ โอกาสที่จะเปิดสาขาเป็นโอกาสดีที่จะเปิดบริษัทเพิ่มเนี่ย มันเป็นไปได้หมด มาดูกันต่อนะคะ ดีใจ การได้รับจริงๆ การได้รับหรือการที่คุณได้รางวัล หรือการที่คุณได้บำเหน็จ ได้เงินพิเศษ ได้เงินรางวัลนะคะ หรือได้ของอื่นๆมาแบบนี้ก็ได้ การที่ทำอะไรที่แบบเป็นที่น่าภาคภูมิใจสำเร็จแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาดูว่าเขามาบอกอะไรนะคะ 7 ดาบ 10 ดาบ แล้วก็แฮงแมน <laughs> สุดยอดเลยนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณทำเรื่องยากได้สำเร็จ คุณทำเรื่องที่คิดว่าไม่สามารถทำได้ ทำได้สำเร็จ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะคะ แบบนี้เป็นต้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะคืออะไร แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่แบบดองมานาน หรือว่าต้องใช้เวลาทำนานมากก็ได้ แบบนี้นะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจในความสำเร็จนั้นๆ มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณได้รับอะ คือเรียกว่าสิ่งนั้นไม่ว่ามันจะยากหรือมันจะมีอุปสรรคหรือมันจะเป็นแบบไหนยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่านมันแล้วคุณจะ ทำได้สำเร็จในที่สุดอะมันเป็นแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะหลุดพ้นด้วยก็ได้นะคะ หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆนานา สิ่งที่อดทนมายาวนาน สิ่งที่รอคอยมานานแบบนี้ก็ได้ รอคอยการหลุดพ้น รอคอยการจบสิ้น บางครั้งมีเหตุการณ์ที่จบสิ้นเกิดขึ้นด้วยนะคะจบสิ้นครั้งนี้ก็เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอีกครั้ง หมายถึงแสงสว่างกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชีวิตของคุณก็จะพบทางออกและความสดใสอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ อย่ากลัว ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงในเรื่องของความ จะทำเรื่องยากอะไรบางอย่าง หรือบางคนเป็นสิ่งที่เสี่ยงก็ได้ไหมหรือไพ่ใบนี้จะเตือนว่าอย่าทำอะไรที่เสี่ยงเหรอ เดี๋ยวมาดูขยายกันดีกว่านะ ว่าเขามาบอกอะไร นะคะ อ๋อ โอเค โอ้โห เป็น 8 ถ้วย 8 ถ้วย Judgment นะคะ แล้วก็Justice ขอโทษ Justice แล้วก็เป็น 8 ดาบ การทำสิ่งที่ยากจริงๆนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่ากลัวที่จะทำนะคะ อย่ากลัวที่จะแบบเดินออกจากจุดที่มัน ไม่ได้เติมเต็ม อยู่ไปก็ไม่เจริญ อยู่ไปก็ไม่ได้มีความสุขหรือมีค่าอะไรนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกคือกล้าๆหน่อย กล้าๆที่จะเดินออกมา กล้าๆที่จะหลุดพ้นจากอะไรที่มันเป็นวิบากของชีวิตที่มันแบบ ไม่มีความยุติธรรมอ่ะ หรือว่าแบบปกปิด เอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะคะ ปิดกั้น ถูกบูลลี่ หรือ ไปต่อไม่เป็นอ่ะ คือถ้าอยู่แล้วมันไม่ยุติธรรมด้วย มันไปต่อไม่เป็นด้วย มันถูกกีดขวาง ถูกกีดกัน ถูกปิดกั้น เนี่ย มันจะเกิดอาการนี้ขึ้นนะ ไพ่บอกอย่ากลัว อย่ากลัวในสิ่งที่เราจะทำอ่ะ เข้าใจไหม เดินออกมาซะ หรือว่าแก้ปมแก้ปัญหานั้นๆให้หลุดออกมาซะ แบบนี้ มาดูต่อนะคะ เพราะว่าอยู่ไปมันก็มีแต่เรื่องเครียดมันก็มีแต่อะไรที่มัน มัดไว้แบบนี้นะโอ้อันนี้คือการถูกทำโทษเหรอ การถูกทำโทษ ชีวิตคุณเกิดอะไรขึ้นเนาะชาววันศุกร์นะคะมาดูขยายกัน โอ้การหลุดพ้นโอเคเยี่ยมนี่นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือด้วยนะคะคนวันศุกร์คุณจะหลุดพ้นแล้วนะคะ จะหลุดพ้นจาก ความมืดมิดน่ะหรือว่าวงจรอุบาทก็ได้หรือบางคนตกอยู่ในวงจรที่มันไม่ดีอ่ะตกอยู่ในสังคมไม่ดีตกอยู่ในอะไรที่ไม่ดีแบบเนี้ยนะคะการถูกกดขี่ข่มเหงหรือการหลายๆอย่างนะคุณจะถูกมีคนช่วยให้คุณได้หลุดพ้นหรือหลุดรอดจากสิ่งนั้นออกมา จะเป็นอิสระนะสิ่งที่เห็นน่ะนะคะคุณจะเป็นอิสระเบากายเบาใจ จะมีความสุขมากขึ้นชีวิตมันเหมือนกับว่ามันจุดจบแล้วแล้วมันจะได้เริ่มต้นใหม่ อ่ะมาดูกันนะคะมาดูกันต่อ ข่าวดีอะไรอีกที่คุณต้องได้รับนะคะ หาหนทาง ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเหรอ คนวันศุกร์ที่เห็นมันเป็นแบบนั้นเนาะกำลังหาหนทางขอความช่วยเหลือหาทางออกแบบนี้นะ ไพ่ขึ้นมามาดูซิเขาจะบอกอะไรอีก โอเคนะ จะหลุดนะจะมีคนช่วยเหลือจริงๆจะมีคนมาเมตตานะคะจะมีคนมาเมตตามาช่วยเหลือ นะคะแล้วก็ หลุดพ้นจากภาวะที่คุณเป็นอยู่ซึ่งมันเป็นภาวะอะไรก็แล้วแต่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่เป็นภาวะที่ไม่ดีก็แล้วกันนะใครที่ยังหาหนทางแก้ไขปัญหาหาทางออกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้เดี๋ยวมันจะลุล่วงมันจะจบสิ้นกับการหาหนทางทางออกแบบนี้แล้วจะมีคนมาช่วยด้วยนะคะ งานใหญ่ การแบกรับภาระก็ได้นะคะ บ่งบอกถึงงานใหญ่ก็ได้นะบางคนมีจะได้โปรเจกต์ใหญ่ได้งานใหญ่ๆนะคะแต่การแบกรับภาระก็หนักขึ้นเหนื่อยขึ้น มาดูขยายกันนะคะ โอเค นะคะมีความยากเกิดขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะบางช่วงบางตอนมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นซะตลอดไปนะคะบางช่วงก็ดีมาก บางช่วงก็อาจจะต้องมีการหยุดนิ่งบางช่วงก็คืออุปสรรคเข้ามามากต้องเกิดการฝ่าฟันเกิดการต่อสู้แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะแต่ถามว่าจะได้รับบางคนจะได้รับงานใหญ่ไหมอะไรเงี้ยได้รับนะคะได้รับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอได้รับงานใหญ่มาก็ดีใจอ่ะ ดีใจมีความสุข <laughs> นะคะ แต่หารู้ไหมว่าอุปสรรคเยอะแยะเลยที่ต้องฝ่าฟันที่ต้องสู้ปัญหาก็หลายด้านนะคะ แบบนี้นะคะ บางขั้นถึงขั้นแบบว่าบางช่วงเวลาถึงขั้นแบบว่าจอดเลยอ่ะ ไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะลุกขึ้นมาสู้จนสำเร็จได้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ หรือบางคนเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วก็ได้นะ มาดูต่อนะคะ ช่วงที่ดีที่สุด มันก็เหมือนโอกาสที่เหมาะสมเนาะ แต่ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการได้รับด้วยนะคะ การได้รับของขวัญของถูกใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายได้มากที่สุดแบบนี้ก็ได้ ค้าขายได้มากที่สุดนี่ทำให้กิจการยิ่งใหญ่ที่สุดเลยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสนะ โอกาสมาแล้วนะคะ คนวันศุกร์ โอกาสแห่งการค้าการขาย บางคนแบบว่าค้าขายได้ดี ยอดขายปังมากๆ ส่งของไม่หยุดไม่หย่อนเลยแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอย่าโอกาสมาเนี่ยอย่าทิ้งโอกาสไปรีบคว้ารีบขยันรีบทำนะ ถ้ารีบทำธุรกิจจะใหญ่โตมากๆของคุณติดอยู่อย่างเดียวก็คือติดตรงที่บางครั้งมันจับจดอ่ะ เดี๋ยวเบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวเนี่ยมันมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เหนื่อยซะก่อนน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันยิ่งใหญ่แล้วอ่ะ เดี๋ยวคุณจะเป็นอิสระเลยนะคะ มันจะเป็นอิสระหลายๆอย่างมันจะง่ายขึ้น มันจะเบาขึ้น มันจะคลี่คลายขึ้นแบบนี้ บางครั้งอย่างที่บอกก็แหละ ที่บางครั้งเบื่อเบื่ออยากอยาก หรือบางครั้งมันเจอปัญหาไง อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยอ่ะ แบบออเดอร์มาหรืออะไรมามันปังแบบเนี้ยนะ ต้องรีบนะคะ เปิดใจนะคะ มันจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ที่คุณอาจจะไม่เคยเจอ ไม่เคยทำ หรืออะไรก็แล้วแต่ ไพ่บอกให้เปิดใจนะคะ เปิดใจ รับรู้รับฟัง ความคิดเห็นหรือว่าสิ่งแปลกใหม่ที่มันเข้ามา มันเป็นโอกาสดีๆก็ได้นะคะ อ๋อ โอเค บางคนเป็นในเรื่องของธุรกิจการเงิน บางคนเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ ธุรกิจที่มันมีความแตกต่างที่มันไม่เคยทำแบบนี้อาจจะมีลูกเล่นใหม่เป็นแนวใหม่แบบนี้นะ หรือบางคนเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่มันมีความแตกต่าง คุณอาจจะไม่ชอบคนต่างชาติอะแต่คนต่างชาติมาจีบคุณอย่างเงี้ย เข้าใจตรงนี้ปะ คุณอาจจะไม่ได้ชอบคน ขาวอะแต่คนขาวมาจีบคุณ หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่บอกให้เปิดใจนะ <laughs> บางคนนะก็กล้ากลัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแปลกใหม่หรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ ก็กล้ากลัวมันเหมือนกับว่ามีความหวาดระแวง มีความไม่กล้าจะเดินหน้าก็ไม่รู้จะยังไงจะถอยหลังก็นะ มันก็น่าลอง เข้าใจตรงนี้ไหม แต่มันก็ไม่ลองไง <laughs> มันน่าลองนะแต่ถอยไหมไม่ถอยอ่ะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้า เนี่ยมันจะเป็นพลังงานอยู่อย่างเงี้ย ไพ่บอกให้เปิดใจเลย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะ อาจจะนอกเหนือจากที่แม่หมอพูดก็ได้นะคะ อะไรที่แปลกใหม่เข้ามาให้ลองเปิดใจดูแค่นั้นเอง มาดูกันต่อนะคะ ปกปักรักษา แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยน้ำเกี่ยวกับเทวดาแหละนะ เทพเทวาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุณนะ ก็เหมือนกับตามชื่อไพ่เลยนะคะ คนวันศุกร์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะ 5ถ้วย 9ดาบ 1เหรียญ แม่หมอจะบอกอย่างนี้นะ คนวันศุกร์ ถ้าสมมุติว่าคุณจะเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์อะไรที่มันแบบตกสุดขีด ย่ำแย่สุดขีด หรือกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย มันจะมีคนเข้ามาช่วย ทันท่วงทีกระทันหัน นะ เหมือนกับเช่นกำลังจะเกิดอุบัติเหตุ อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างนะ แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ รถกำลังจะชนสมมุตินะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่ อยู่ๆคุณหักพวงมาลัยไปในทิศทางที่ถูกต้องซะงั้นน่ะ ทำให้คุณรอด เข้าใจตรงนี้ไหม หรือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาขวางกั้นทำให้คุณรอด รอดแบบ หวุดหวิด มันเป็นอาการแบบนั้นนะ รอดแบบหวุดหวิดเลยอ่ะ แล้วไม่เป็นอะไรเลยด้วยนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยสิ่งที่เห็นนะ อันนี้หนึ่งกรณีนะคะ กรณีที่สอง เดี๋ยวคุณจะโชคดี นะคะ แต่การโชคดีอ่ะ มันจะเกิดการผิดหวัง เสียใจหรือเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ แต่ ที่เห็นน่ะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วย บางคนขาดเงินน่ะ บางคนเจ๊งทางธุรกิจ บางคนมีปัญหาเรื่องเงิน นะคะ เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นการเงินใหม่ เงินเข้าไม่ขาดมือนะคะ หรือได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้โชคได้ลาภอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มั่นคงมากขึ้น ที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและความสุข นี่แบบนี้เลย มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะ ที่คนวันศุกร์ต้องได้รับแบบไม่มีเงื่อนไข ตกใจ ตกใจมาบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูขยายกันนะคะ บางครั้งแม่หมอจะบอกว่าไพ่เตือนไพ่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันคือข่าวดีนะ เราจะได้ไม่ทำอะไรที่มันผิดพลาด หรือเราอาจจะทำอะไรที่มันต้องมีสติมากขึ้น ยับยั้งมากขึ้นแบบนี้จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดหรือเสียหายในชีวิต เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันก็ไม่ใช่ข่าวดีถูกปะ การเตือนให้ระมัดระวังมันก็คือข่าวดีของเรานั่นแหละนะ มีคนมาบอกมาเตือนอ่ะมาดูไพ่นี้นะคะ ตกใจหรือจะเรียกว่ากระทันหันก็ได้นะคะ ตกใจเรื่องอะไร เจ็บปวดใจก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มาดูกัน มันอาจจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้ นะคะ มันอาจจะเป็นปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้ แบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่เห็นไม่ว่าคุณจะเกิดอะไร เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ แทบจะทุกอันนั้นเลยนะ พอเกิดปุ๊บเดี๋ยวมันจะดีขึ้น สิ่งที่เคยเจ็บปวดใจแบบถึงที่สุดนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น บางคนเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ได้ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานได้หมดเลย มาดูต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะ วิตกกังวลชื่อไพ่แต่แม่หมอมองว่าคุณน่าจะได้รู้ข้อมูลอะไรบางอย่างแหละนะคะได้รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ไม่ได้รู้ก็ได้อะไรแบบเนี้ยมาดูกันนะ โอเคโอ้โหไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะสี่คทา The Star นะคะแล้วก็ Wheel of Fortune นะ ไพ่ใบนี้เนี่ย แม่หมอมองว่าเดี๋ยวคุณจะได้รู้เอง นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้เองเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับความสุขความสงบการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นการโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเรือนก็ได้นะคะ หรือว่า มันเป็นในเรื่องของ ความสุขอะ โอกาสใหม่แรงบันดาลใจ นะคะความมั่นคงความมั่งคั่งการเติบโตความยิ่งใหญ่มันเหมือนสิ่งดีๆเหล่านี้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นกับคุณเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองเห็นเอง มันจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่ต้องวิตกกังวลกับชีวิตอะไรให้มันมากมายนักแบบนี้เป็นต้นสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเลยนะ บางคนคิดมากบางคนคิดมากอยากจะรู้อยากจะเห็นเอ๊ะมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมมันจะอะไรไหมสิ่งที่ไพ่บอก <laughs> ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเดี๋ยวคุณจะได้รู้และสัมผัสด้วยตัวของคุณเองเขาบอกแบบนั้นมาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะ ดีนะเนี่ยคนวันศุกร์อะนะมีชีวิตชีวาการได้เป็นอิสระโลดแล่นนะอิสระทั้งความคิดอิสระทางกายทางใจ นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ไปแบบไปทำอะไรที่มันแตกต่างหลุดโลกแบบนี้ก็ได้อย่างสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะมีความสุขมากขึ้นเบิกบานสดชื่นแจ่มใสนี่เป็นอาการนั้น Chariot บางคนได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ นะคะ มีชีวิตชีวามากๆโลดแล่นมากๆบางคนพบรักเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะการเจอความรักเจอความรักทางไกลความรักจากการเดินทางความรักจากคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณแบบนี้ก็ได้นะคะมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง นะคะมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะ มีเกณฑ์การเดินทางนะอย่างที่บอกไป อ่ะมาดูต่อนะคะ อึดอัดเป็นความยากลำบากอึดอัดเรื่องอะไรอ่ะ มาดูซินะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้นะ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวมันจะจบแล้วแปลว่าคนวันศุกร์ก่อนหน้านี้เจออะไรมาหนักหน่วงแน่ๆเลยไพ่ขึ้นมาหลายครั้งหลายหนมาบอกเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการจบสิ้นไพ่แห่งการจบสิ้นก็ขึ้นมานะคะมันจะจบสิ้นแล้วสถานการณ์แห่งความยากลำบากสถานการณ์แห่งความอึดอัดสถานการณ์แห่งการถูกกดดันนะคะ การมีความทุกข์ต่างๆการถูกกักขังถูกจองจำหรืออะไรบางอย่างเดี๋ยวจะมีการจบสิ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชีวิตจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆชีวิตจะได้มีการเกิดขึ้นใหม่ๆแบบนี้นะคะจะมีความสุขมากขึ้นนะหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นด้วยเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ มันจะจบสิ้นแล้วกับสภาวะแบบนี้ดีมากนะคะ ภาคภูมิใจ ได้บ้านได้รถนะบางคนซื้อบ้านซื้อรถบางคนก็ซื้อคันที่2บ้านหลังที่2ได้หมดเลยนะคะ การที่คุณจะได้ทำอะไรสำเร็จนั่นแหละด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองเก่งด้วยตัวคุณเองแบบนี้ Nine of Cups โอเคบากบั่นมาด้วยตัวเองจริงๆนะสู้แบบ เขาเรียกอะไรนะหัวชนฝา <laughs> ใช้ความเก่งมาจริงๆใช้ความเหนื่อยยากมาจริงๆนะคะ คุณจะภาคภูมิใจในตัวคุณเองแหละนะ แต่สำหรับบางคนบางท่านภาคภูมิใจในตัวของคนรักก็ได้นะคะ ที่อดทนฝ่าฟันต่อสู้มาจนมีวันนี้อะไรเงี้ยบางคนภาคภูมิใจในตัวคนรักบางคนเป็นตัวของตัวเองนะคะ สู้ด้วยตัวเอง แบบนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะอย่างที่ต้องการนะคะ มาดูต่อ โอ้ ความโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของเสน่ห์ได้ด้วย นะคะ การมีเสน่ห์เป็นที่จับตามองของคนอื่นคนทั่วไปนะ การโด่งดัง นะคะใครทำแบบออก YouTube TikTok หรือว่าเป็นดารานักแสดงนักร้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ มีแต่แบบคนจับตามองอะไรอย่างเงี้ย มาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไร อ่ะโอเค เยี่ยมมากเสน่ห์แรงนะคะ จะเหมือนกับว่ามีบุคลิกหรือมีอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยอ่ะมีความทันสมัยหรือความแปลกใหม่หรือมีบุคลิกที่โดดเด่นนะคะที่มันไม่เหมือนคนอื่นแล้วทำให้รู้สึกคนอื่นเห็นแล้วชอบอ่ะ มันเป็นแบบแหวกแนวอ่ะแหวกแนวแต่คนชอบแบบนี้มันไม่ได้ดูแปลกนะไม่ได้ดูแปลกแบบน่าเกลียดแต่มันจะดูแบบโดดเด่นแหวกแนวแล้วมีเหมือนมี character เป็นของตัวเองอย่างนั้นอ่ะเข้าใจตรงนี้ไหมมีความทันสมัย เขาเรียกอะไรนะเหมือนการแต่งกายก็ได้นะแต่งตัวแนวแนวอ่ะแต่แบบดูแล้วดูดีดูเท่ดูสวยดูหล่อเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้น มีคนนิยมชมชอบเยอะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดทำโลกออนไลน์หรือทำอะไรที่งานเขาเรียกอะไรนะเสนอให้แก่คนทั่วไปได้พบได้เห็นก็จะดังเลยจะเป็นแบบนั้นนะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ด้วยขอให้คุณมีความสุขมีแต่ความโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ